สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วครับ6 โมงเย็นพอดีครับ เสร็จแบบลวกๆครับ เป็นตั้งแต่7 โมงครึ่ง
ข้างหลังยังก็ได้เบิ่งข้างหลังนี่
ก็มันเสียศูนย์ไปหมดครับ ทั้งอะไร
รถ
มันแค่พอใช้ได้ครับ ราวมันดัดไม่ได้ครับ ดัดต้องใช้เวลากว่านี้ครับ ก็ต้องใช้เหล็ก ดามประคองครับ ก็นี่แหละครับ มีแต่คนว่าผมบ่นผมอะไร บ่นไม่ต้องทำไม่ต้องอะไรกัน ลองดูครับ มาเจอกับตัวครับ คุณทำรถมาหมดเป็นล้านนะ คุณจะมาพลาดเพราะคำว่าลืมคำว่าไม่มีเวลา มันไม่ได้ครับ ทุกคนต้องเห็นใจกันครับ ตออะไรมันก็ต้องแม่นครับ หลุมอะไรนะมันจะทำให้ คนอื่นเขาเสียเวลา เราเสียเวลา เสียงานเสียเงิน หลายอย่างครับ ลมไม่มาอีก ลมไม่ตัด จะลองบอกใบมีดมันฝืดอยู่แล้วครับ มันเปลี่ยนการ์ดใหม่แต่ว่ามันต้องตั้งจับน็อตดีๆครับ ตั้งให้ได้แล้วก็แต้มแล้วก็จับน็อต6 โมงเย็นครับ จะดัน ก็ ข้อเสียนะครับ ผมต้องไปเก็บให้มันเสร็จครับ18 ไร่ วันนี้ผมไม่ได้งานสักไร่เลย มอเตอร์ก็มีปัญหาครับ โอ้ น่าจะมอเตอร์ลูกซ้ายมีปัญหาครับ มัน ไม่ค่อยมีแรงครับ เวลาเลี้ยวนี่ปั๊มดังตลอดเลย แต่ว่าปั๊มเป็นมันก็ ตอนมันขับคายาบ้าที่เพชรเจริญมันไม่เป็นไรครับแรง อันนี้มัน หอนงอดงอดงอดแล้วก็ขวาไม่ค่อยมีแรง ผมก็ถอด ปั๊มไปเช็ค ถอดมอเตอร์ไปเช็คปีที่แล้วครับ ถอดปั๊มถอดมอเตอร์ไปเช็ค ก็ถอดข้างเดียวครับ ถอดลูกซ้าย พี่ชายผม เขาเกี่ยวได้ 30-40 ไร่ครับ <laughs> ตัวเองได้ไม่ถึงไร่ครับ อันนี้ก็ <laughs> นาน้าผมเองครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ ทุกปีน่ะ พี่สาวอีกคนครับมันจะมาเกี่ยววนวนวนข้างตอเกี่ยวไว้หมดเลยครับ เล่าเหตุการณ์นะครับก็ก่อนชน ผมก็ลงเกี่ยวได้ประมาณหนึ่งหน้า แล้วน้าผมก็มาครับน้าก็มาเล็มข้างคันผมก็ ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะผมเกี่ยวทุกปี แล้วก็ผมก็เจาะข้ามมาเรื่อยๆแกก็ตามมาเรื่อยๆแต่บิ้งที่วนชนน่ะแกข้ามไปก่อนผมแล้วผมเห็นแกไปวนรอบต้นไม้รอบอะไรนะครับแกไปเกี่ยววนรอบต้นไม้ ก็ รอบต้นไม้น่าจะเกือบเสร็จหมดทุกต้นแล้ว แต่ตอตรงนั้นน่ะแกไม่ไปเกี่ยว ผมก็นึกว่ามันไม่มีแล้วเพราะว่า มันเป็นตอเพิ่งตัดใหม่ครับต้นไม้เพิ่งตัดปีที่แล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่เลยแหละตัดแล้วก็ จังหวะที่จะชน หลานชายก็บอกว่าตาโบกมือบอกเลยนะ โบกมือบอกอะไรรถมันหันหลังใส่แล้วคนมองต้นข้าวไม่ได้มองคนบอก ก็ ชนเลยครับ บางทีผมก็น้อยใจแกครับ ผมชนแบบผมตบเครื่องแบบสุดคันเร่งเลยอ่ะผมเดินรถเปล่ามาแบบผมโมโหมากครับ แล้วน้าสาวผมก็ลงไปด่าผัวเลยกระหน่ำเลยกระหน่ำด่าเลย เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่น่าพลาดนะครับเจ้าของนาทุกคนน่าจะรู้ครับแล้วต้องรู้ด้วยครับ มัน หลักการแรกครับเจ้าของนาลงมานานอ่ะเขาจะไปหยาดนาแล้วก็เขาจะไปปักตอปักธงครับ บางคนไม่ปักเขาก็จะเกี่ยววนๆให้มันกว้างครับ ต้นไม้นะไม่ว่ากันหรอกครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับ ผมก็น้อยใจแกเหมือนกันครับ แต่น้าสาวผมก็มาช่วยครับออกเงินซื้ออะไรให้เอาเงินให้ผมไปซื้ออะไร แต่ก็ขอบคุณนะครับทางอู่พรพัฒน์สอนแล้วก็พี่เชษฐ์เพชรเจริญครับก็โทรมาครับให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับก็ขอบคุณนะครับ FC หลายคนก็เป็นห่วงครับ ก็ขอบคุณนะครับแต่ว่า บางทีถ้าผมไม่ได้รับสายไม่ได้แล้วก็ดูสภาพผมครับผมขับเอง เกี่ยวเองว่างผมก็รีวิวถ่ายคลิปเคลียร์เจ้าของนา ตลอเขาไม่อยู่ครับมันอยู่คนละที่ครับมันเป็น ความอึดอัดนะครับเราต้องทำงานแข่งกับหนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเรามี เราจะไม่อันนี้ครับ เราเดือดร้อนเจ้าหนี้เรามีครับเราก็เกรงใจคนที่เขาหยิบยื่นช่วยเหลือเรามาครับคนที่ให้โอกาสเรา ทั้งสองอู่เลย แล้วเราต้องมาเร่งหาเงิน เพื่อที่จะปลดหนี้ธกส.ไปใช้หนี้เขาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ แต่นี่มัน ผมไม่รู้จะว่ายังไงครับ เอ้ยสงสัยไม่กล้าตุกติกครับปกติเนี่ยผมจะไม่เกี่ยวนาญาติผมกลางคืนนะครับเฮ้ยผมไม่กล้าตุกติกครับแล้วผมไม่ได้งานเลยวันนี้ เนาะเอาขออนุญาตเกี่ยวก่อนครับ